ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับคลิปจัดอันดับ unit ใน anime vanguard กันอีกเช่นเคยครับ อีกเช่นเคยแหละนี่เป็นครั้งแรกนะ โอเค การจัดอันดับในวันนี้นะครับ จะใช้เกณฑ์อะไรบ้าง คือด้วยประสบการณ์จากที่ผมเล่นเองส่วนหนึ่งนะ แล้วก็จากที่ไปอ่านพวกพัสทรง passive อะไรอย่างนี้มาด้วย เพราะบางตัวเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้งานแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นตัวละครที่ผมยังไม่ได้ก็อย่างเช่นอลูคาเรนโกคุอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใส่ tier เข้าไปนะครับ แต่ใส่มาให้เพื่อนๆสามารถบอกได้ว่าเรนโกคุเนี่ยเก่งขนาดไหนอลูคาเนี่ยสุดยอดขนาดไหนอะไรแต่ผมได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่วันนี้ขออนุญาตมาจัดระดับ Mythic แล้วกัน เพราะว่าอันนี้คือใช้งานมาหมดแล้วนะครับสำหรับ Mythic นะครับผม โอเค แต่เกณฑ์การตัดสินใจเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของความสามารถของมันละกัน แล้วก็เรื่องของ passive มานะครับ แล้วก็อัตราการใช้งานหายากหาง่ายนะครับ ก็เรียงลำดับไปนะครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นต่างยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างได้เลย หรือว่าใครคิดเห็นเหมือนกันยังไงก็สามารถที่จะเพิ่มเติมอะไรกันก็ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับสำหรับการจัด tier list วันนี้กับตัวละคร anime vanguard นะครับผม ไปกันที่ตัวแรกครับ ตัวแรกผมขอตัวละครที่เก่งสำหรับผมมากๆ แล้วก็ใช้งานได้แบบ worldwide แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเลย แบบถอดสมองเล่นได้เลย แถมเป็นตัวละครที่จะช่วยให้คุณเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยถ้ามือใหม่ได้มาเนี่ยคุณจะ love คนคนนี้แบบสุดๆ unit ตัวนี้สุดๆนะครับ ขอเป็นที่เบจิต้าก่อนเลยนะ เบจิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าใช้งานง่ายจริงๆ แล้วก็เรื่องของ progression คือ progression คือเรื่องของการดำเนิน แล้วก็พัฒนา ไอ ดี นะครับ พัฒนาแบบ ไอ ดี ของคุณเนี่ยเบจิต้าเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าเบจิต้าเนี่ยใช้งานง่ายๆ ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ผมให้อยู่ที่ S เลย เพราะว่าตัวละครมันวางปุ๊บมันก็ใช้งานได้ แล้วก็อัพถูก แล้วก็เรื่องของการเพิ่มดาวอะไรเงี้ยไม่ได้ยากสุ่มจากตู้แค่นั้นอ่ะ แล้วก็อีโวก็ไม่ได้ไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่ลงไปหาถั่วเองนะครับ แล้วก็ไปลงจริงๆเบจิต้าเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่แค่ตัวละครเขาเป็นตัวละครต้นเกม พออัพตันแล้วเนี่ยอัพแบบ max แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่ง แบบพวกแบบตัวละครที่มัน damage เวอร์ๆนะครับ damage ป๋าเนี่ยตอนที่เต็มพิกัดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เก่งมาก แล้วก็ขั้น อีโว เนี่ยอาจจะมีข้อเสียคือ Final Flash มันเป็นทางตรงเนาะแต่ถามว่าการใช้งานณปัจจุบันเนี่ยมันถามว่ามันทำให้ทุกคนเนี่ย ไอ ดี ของทุกคนหรือการเล่นเกมเนี่ยง่ายขึ้นไหมง่ายขึ้นจริงๆ ผมเลยให้อยู่ที่ Tier S นะครับ เพราะระดับการความง่ายแล้วก็ระดับ การใช้งานเนี่ยถือว่าถอดสมองจริงๆสำหรับเบจิต้านะครับผมโอเค ไปกันที่ตัวต่อไปนะครับ ตัวตัวต่อไปนี่ผมขอตัวละครที่มันเฉพาะกลุ่มนิดนึง คือการจัดอันดับวันนี้นะครับ การจัดอันดับวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีตัวที่มันไม่เก่งเลยนะอ่าคือมันไม่ได้มีตัวที่มันไม่เก่งขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมีแค่ตัวเฉพาะกลุ่มมากๆ ที่ยังไม่ได้มามีบทบาทในเกมเฉยๆนะครับ ก็ตัวละครตัวต่อไปผมขอเป็นซาสึเกะแล้วกันนะซาสึเกะเนี่ยสำหรับผมตอนนี้คือบทบาทน้อยมาก แล้วก็เอ่อเลือกการใช้งานอะไรเงี้ยมันมีตัวอื่นมาแทนเยอะมากๆนะครับซึ่งแม้ซาสึเกะเนี่ยจะมีความสามารถที่ชัดเจนมากๆ คือเรื่องของการ stun ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เรื่องของการแบบว่าตีตัวเดิมซ้ำๆแล้วจะเหมือนตีบอสได้อะไรเงี้ยแต่ damage ตอน max เนี่ยเขาก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น และเรื่องของ stun อะไรเงี้ยเขาไม่ได้มีอะไรมาปกป้องตัวเองเลย แล้วก็ไม่มี immune ด้วยคือไม่ได้หลบ stun ได้ stun คนอื่นได้แต่หลบ stun เองไม่ได้ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของตัวละครอื่นที่ ถูกกว่าเยอะ แล้วก็สามารถใช้แทนได้นะครับ อย่างเช่นตัวละครสีฟ้าตัวละครสีม่วง อย่างเช่นคาคาชิ หรือว่าคิรัวอะไรเงี้ยสามารถมาใช้แทนซาสึเกะได้เลย ถึงแม้มันจะ stun ร้อยมากกว่าพวกตัวละครที่ผมกล่าวมาก็เถอะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย บทบาทของเขายังน้อย แต่ถามว่าในอนาคตเนี่ยมีสิทธิ์เติบโตที่จะเก่งขึ้นไหม มีนะครับซาสึเกะนี่มีโอกาสที่จะ ได้ไปใช้ในคอนเทนต์อนาคตอยู่นะครับ แต่ว่าเกณฑ์ของการลองใช้เนี่ยผม อีโว เรียบร้อยแล้ว มันอยู่ในแค่แบบ B เท่านั้นนะเฉยๆนะครับ ตอนนี้ยังเฉยๆ รอวันเก่ง อ่า เฉยๆ รอวันเก่งนะครับผม โอเค ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ขอเป็นตัวที่เก่งแล้วกันนะ เออ เป็นตัว เป็นตัวที่เก่งแต่ว่าไม่ได้เก่งมากนะครับ ก็กลับมาที่ตัวละครต้นเกมอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอเป็นนารูโตะนะครับ คู่ซีซาสึเกะนั่นเองนะนารูโตะนี่ผมขออยู่ที่ A แล้วกันนะครับ ถามว่าทำไมอยู่ที่ A ในเมื่อมันใช้งานได้ดีเหมือนเบจิต้าเลย เอาจริงๆสำหรับผมคือวงมันแคบกว่านะครับ แล้วเรื่องของการใช้งานเนี่ย เอาจริงๆเทียบกันแล้วลองเคยเอาไปเทียบกันแล้วนะ trait พอๆกันเลยเบจิต้าใช้งานง่ายกว่าครับ แต่ถามว่านารูโตะเนี่ยพออัพเต็มแล้วเนี่ยเหนือกว่าเบจิต้าไหมจริงๆเหนือกว่านะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกลมๆ คือลักษณะการกลมๆและการยิงพ่นออกจากปากเนี่ยแรงมาก แต่อัพแพงเหมือนกัน อ่าแล้วก็อย่างหนึ่งคือวางแพงกว่าเบจิต้าด้วย ทั้งที่เบจิต้าเนี่ยฮิตช่วงแรกๆตีกว้างกว่าตีเร็วกว่าด้วย passive ของเขาด้วยนะ คือนารูโตะเนี่ยอาจจะต้องวางลงไปแล้วก็รอให้มันไม่ตีมันถึงจะตีเร็วขึ้น สุดท้ายคือเบจิต้าใช้งานง่ายกว่าในช่วงต้นจริงๆ ถ้าเทียบกันต้นเกมนะ แต่ถามว่าเป็นตัวที่เก่งไหมก็เก่งแหละผมอยู่ให้ใน A นะระดับ D แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เล่นเบจิต้าดีกว่าสำหรับผมนะเออแต่สำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะชอบนารูโตะมากกว่าก็เล่นนารูโตะจริงๆผมชอบสองตัวนี้ มากๆอยู่แล้ว แต่เอาจริงๆเรื่องของการใช้งานมาตลอดอะไรเงี้ยนารูโตะมันแพ้นะครับอืมมันแพ้ครับ โอเค ตัวละครต่อไปนะครับ เป็นตัวละครที่ผม ให้เป็น ที เอส แล้วกัน ที เอส ตัวต่อไปของผมนะครับ นี่คือการันตีความเก่งแท้แน่นอนจริงๆสำหรับชางอินนะครับผมอ่าเราขยับมาพวกตัวละคร damage high damage high ดี พี เอส กันบ้างสำหรับชางอินเนี่ย meta ดี พี เอส แน่นอนคือลักษณะการฟันการแบบ skill ยิ่ง EVO แล้วเนี่ย มี immune ก็คือหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าเรื่องของเขาอาจจะไม่ได้เป็น full เอ โอ อี นะครับ แต่ passive ของการตี cri อะไรเงี้ยเคลียร์ได้ทั้งมอนเคลียร์ได้ทั้งบอสครบเครื่องจริงตัวเดียวอะตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วยิ่งทำสามดาวอีกนะโอ้โหแรงบ้าเลย แรงระเบิดระเบ้อเลยนะครับ แล้วยิ่งไปได้พวกแบบ trait รุ้งอย่างเช่น trait Dead Eye อะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องถึงโมนาสก็ได้ เพราะว่า Dead Eye เนี่ยเหมาะกับชางอินมากกว่านะครับได้ cri รัวๆเลย ทีนี้ก็โอ้โห cri กันที่แตกอะตีกันระเบิดระเบ้อแล้วถามว่า Dead Eye ได้วาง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 อัพอัพอัพไปเนี่ยอัพถูกนะ พูดถึงอัพถูกด้วยนะ ไม่ได้อัพแพงไม่ได้วางแพงนะครับสำหรับชางอินเนี่ย มันเลยกลายเป็นตัวที่แบบเอาจริงถ้าเทียบกันในลักษณะการใช้งานแล้วแตกต่างจากเบจิต้าแต่ถามว่าข้อเสียเนี่ยน้อยกว่าเบจิต้านะ ผมเลยให้ชางอินเนี่ยตอนนี้คือ top สุดเลยก็คือให้ระดับ S ไปเลย คือสามารถ End ทุกคอนเทนต์ได้ ลง raid ได้ ลงหาเรนโกคุได้ ลง Infinity ได้ แล้วก็ลงบอสอีเวนต์ใหม่ได้ ลงหาอิกิสได้ ลง challenge ได้ ลงได้ทุกอย่าง ตอนนี้คือตัวเดียว overall นะครับ แต่ข้อเสียคืออาจจะเคลียร์มอนไม่ได้ดีเท่าพวกตัวละครต้นเกม แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมได้นะครับ ใช้คู่กันยังได้เลย ใช้เบจิต้าคู่ชางอินจบนะครับ น่าจะจบ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ไปตัวละครตัวต่อไปกันดีกว่าครับ ตัวต่อไปเนี่ยผมขอให้อยู่ใน tier B แล้วกัน ตัวละคร tier B ตัวนี้นะ มันใช้งานยากไปนิดนึง แล้วก็อรรถประโยชน์ของมันเนี่ย ถือว่าดีเก่งแต่ใช้งานยาก คือยากแบบยากมากๆเลยครับสำหรับอาคาสะนั่นเองนะ คืออาคาสะเนี่ยความเข้าใจเรื่อง passive เนี่ยเข้าใจยากกว่าซาสึเกะอีก ซาสึเกะนี่คือแบบเข้าไปตี stun เข้าใจง่ายๆนะครับ อาคาสะนี่จะมีเรื่องของการที่แบบโอ้ยหลุดจากการมึนไวแล้วก็โดนตีปุ๊บ แล้วก็จะได้รับ damage กลับมาเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย คือกว่าคือมันเป็น passive ที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าตัวละครเขาเก่งไหมในในอนาคตหากมีการ interact กับบอสเยอะๆ ก็คือแบบบอสโจมตีเราแรงขึ้นแรงขึ้นอะไรเงี้ย มันน่าจะเป็นสาย masochist แหละนะครับ คืออยากโดนตีแล้วจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นอ่ะ คือตัวละครมันไม่ได้ใช้งานได้ดีขนาดนั้น แม้แต่ตัว raid ที่เอาไว้หาเรนโกคุก็ตามแต่ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น มีบางคนบอกว่าเฮ้ยไออากาศะเนี่ยสามารถที่จะกด skill สวน เพื่อจะทำให้ไม่โดน snare ได้ เอาจริงๆ ผมว่ามันใช้งานยาก เราต้องมานั่งกดนั่งกดนั่งกดอะไรเงี้ย เล่นกดซากุระทีเดียว เปี้ยง แล้วก็ให้ตีต่อ แค่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็จบแล้วครับ อากาศะมันเลยไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเลย ถึงแม้ตัวมันจะ damage แรงก็เถอะ แล้วแถมวางแพงกว่าพวกตัวต้นเกมด้วย แล้วไปเล่นต้นเกมก็ไม่ได้ ทุกคนเราเอาอากาศะไปวางช่วงแรกไปเล่น challenge ไปเคลียร์มอนช่วงแรกอะไรเงี้ย ไม่ได้นะครับ มันฮิตน้อยมาก ตีช้าและไม่ตายด้วย แล้วก็นั่นแหละคือ skill มันดูเหมือนมีประโยชน์นะครับ กดแล้ว damage เยอะขึ้นระยะเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย แต่มันแค่ชั่วคราว สุดท้ายคือระยะมันเพิ่มขึ้นอ่ะ แต่ skill มันก็ตีได้แค่ตรงนั้นอ่ะ มันไม่ได้เป็น full เอ โอ อี เหมือนพวกแบบ เอ่ออุซุยอีกริสอะไรเงี้ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวละครมันมันเก่งแต่ดูแปลกๆ ผมก็เลยให้อยู่ที่ B แล้วกันนะครับสำหรับอากาศะจริงๆผมอวยมากนะ อวยที่สุดเลยด้วยซ้ำแต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่ามันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะหาให้น้องมามีบทบาทขึ้น เพราะส่วนตัวอวยอากาศะนั่นเองนะอ่ะโอเค โอเค ไปกันตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ในเมื่อเราพูดถึงอาคาสะแล้วขออนุญาตพูดถึงอุซุยเทนเกนที่มาพร้อมกันกับ patch ศูนย์จุดห้า นะครับผม ตัวละครตัวนี้เอาไปเลยครับระดับ S แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องของการใช้งานเนี่ยสู้ชางอินไม่ได้ แต่ถามว่าข้อดีของเขาอ่ะมันคือแบบหักล้างกันคือ Full เอ โอ อี ที่เป็นบ้าเป็นหลัง แล้วก็ skill ที่แบบว่ามีการ buff ตัวเองเพิ่มขึ้น ถามว่าตัวละครมัน meta ดี พี เอส ไหม เหมือนกันเลย เหมือนกับชางอินเลยนะครับ เอ่อ meta ดี พี เอส เหมือนกัน แต่ชางอินเนี่ยเหนือกว่าทางด้านการตีบอสอย่างแน่นอนนะ แต่เทงเกนเนี่ยเรื่องของการเคลียร์มอนเนี่ยสบายมาก คือถ้าเดินผ่านปุ๊บอะไม่ฟาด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 หายหมด แต่ถามว่า เอ่อชายอินมันเคลียร์มอนได้ไหม มันก็เคลียร์ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ immune แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย หลบด้วย หลบด้วย ตีแรงด้วย cri ด้วย อ่ะ มันมี option ให้เล่นเยอะกว่า แต่ถามว่าเทนเกนคือ อืม Full เอ โอ อี ก็เถอะ แต่ยังสู้แม่นางคนนี้ไม่ได้ แต่ถามว่าพอๆกันไหมพอๆกัน มันไม่ได้อะไรกันขนาดนั้นหรอก สามารถใช้งานได้ทั้งคู่ เลือกใช้งานได้ทั้งคู่เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อุซุยเทนเกนไม่ต้องพูดเยอะ เก่งก็คือเก่งนะครับ ต่อมาตัวละครลูกรักลูกอวยนะครับ ของใครหลายๆคนนั่นเองนะครับซงจินวูนะครับซงจินวูเนี่ยในความคิดเห็นของผมเนี่ย skill นะ มี skill Arise นะครับ น่าสนใจ แล้วก็เอ่อคือข้อเสียสำหรับผมซงจินวูมันเยอะนะครับ มันเยอะตรงไหนรู้ปะคือแม่งผมงงว่าซงจินวูมันจะโคตรเก่งเลยเว้ย ถ้าสลับ skill หนึ่งไปอยู่ skill ที่สามอ่ะ เพราะ skill ของการที่มันออกไปพันชิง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 อ่ะ ตอนแรกมันเคลียร์มอนดีมากเลยนะ คือแต่มันวางแพงกว่าทั่วต้นเกมอ่ะ ผมเลยให้อยู่ที่ A แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาเก่งก็จริง แล้วก็เป็นตัว buff ที่ทำให้อีกิสเก่งขึ้นด้วย แต่ว่าสุดท้ายคือเอาไม่ไม่ได้เอาไปเล่นอีกิสแต่ประโยชน์มันก็ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ Arise ของเขาเนี่ยก็ถือว่าดี แต่ Choice ในการเลือกเล่นเนี่ยมันมีตัวละครให้เล่นตัวอื่นมากกว่ายูบูมไม่ได้เก่งขนาดนั้น แล้วเวลาพออัพตันอัพเต็มแล้วอะไรเงี้ย มันต้องใช้เวลาในการเก็บ stack อีก การฆ่าอีก ในพวกการเอาไปพัฒนา ไอ ดี ไปเล่นพวก progression เล่นเล่นพวก story เล่นพวกผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ย ซุนจินวูมันมันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะมันไปเก่งในลักษณะของ wave เยอะๆ แล้วก็ Infinity อะไรเงี้ยซึ่งบทบาทของ Infinity ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นสามารถเล่นตัวอื่นได้มันแบบแปดร้อยเราก็พักแล้วคงไม่มีใครไต่ Infinity ไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรอกแต่ในลักษณะของ paragon ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีนะเพราะ paragon มันก็สิบห้า wave แล้วก็ตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของการเคลียร์เกาะได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ไม่มี passive อะไรที่จะมาแบบว่าติดงงติดเงาอะไรไม่มี passive พิเศษอะไรก็ไม่มี มีแค่เรียกเงามา buff อีกริสแล้วก็ทำให้ตัวเองตีแรงขึ้นโดยใช้ระยะเวลาสุดท้ายแล้วผมก็เลยมองว่า ลักษณะการใช้งานเนี่ยดีนะครับแต่ว่ามันใช้งานยาก แล้วก็บังคับนิดนึงที่อยากจะให้ซงจินวูเล่นสะดวกสบายก็ต้องมีอีกิสมาเป็นลูกน้องสุดท้ายแล้วก็เลยกลายเป็นว่ามัน ใครอวยเล่นคู่กับอีกิสอะไรเงี้ยมันก็จะไปอยู่ S อะไรแต่ว่านั่นแหละมันได้แค่นั้นนะครับสำหรับผมนะซงจินวูเลยอยู่ที่ A นะครับผม อืม ตัวละครตัวต่อไปนะครับอืมผม ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงตัวลับเยอะนะครับเพราะสองตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วก็ยังไม่ได้ใช้งานจริงเลยนะแต่ผมจะไม่ได้พูดถึงแค่เรนโกคุนะตอนนี้ยังไม่ drop เลยครับแต่ว่า สำหรับโอบิโตะเนี่ย จริงๆผมว่าเรนโกคุน่าจะเก่งกว่าโอบิโตะนะเออแต่ยังไม่ได้ลองใช้งานนะครับพูดเฉยๆส่วนตัวละครที่ผมว่าแม่งเก่งมากๆเลยในลักษณะของตัว secret แล้วก็หาได้ตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ใช่ตัว limited อะ เอาไปเลยครับอีกิช ยังไงก็ต้องหาครับตัวละครแม่งเก่งบ้าๆเลยอะถึงแม้จะโดน nerf ไปแล้วแต่ยังใช้งานได้ดีอยู่อะยังเก่งมากๆนะครับอีกิสนี่คือผมให้อยู่เหนือกว่าเทนเกนไปเลยนะเป็นตัวละครที่หาและอีโวแล้วจบทันทีไม่ต้องไปทำดงทำดาว damage แม่งสามดาวให้ทันทีขณะที่ตัวอื่นต้องหาดาวมาทำอีกิสไม่ต้องนะครับแล้วก็ immune ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่โดน stun อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างบ้าเลยแล้วสามารถที่จะเอาซงจินวู buff ได้อีกนะครับไม่ buff ก็เก่งแต่ buff ก็โคตรเก่งขึ้นไปอีกนะครับก็เลยกลายเป็นว่าตัวอีกิสเนี่ยตอนนี้ก็คือชายอินอีกิสสองตัว สามารถ end game ได้หมดเลยไปด้วยกันไปได้ไกลเล่นคู่กันก็ได้หรือจะไปคู่ซงจินวูก็ได้หรือจะไปคู่กับตัวอื่นได้คือมันเป็นตัว overall จริงๆครับเอาจริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยอีกิสมันยัง damage มันยัง drop สู้ของชางอินไม่ได้แต่ ถามว่าเก่งไหมคือเก่งมากเก่งมากๆแล้วสำหรับผมอ่ะอีกิสเนี่ย Full เอ โอ อี ด้วยเอาจริงๆเก่งกว่าชางอินด้วยมันถ้าโดยรวมๆแล้วอะไรเงี้ยแต่ นั่นแหละผมว่ามันเป็นตัวละครที่ควรจะหาแล้วมันหาได้เรื่อยๆข้อดีมันคือตรงนี้แหละครับมันคือ the best เลยนะเออ โอเค ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ผมตัวสุดท้ายแล้วโอบิโตะโอบิโตะผมขอให้อยู่ใน tier A แล้วกันนะครับ tier A กากสุดเลยด้วย เพราะว่าโอบิโตะเนี่ย มัน passive มันเหมือนพวกตัวฟ้าตัวม่วงอย่างเช่นซาสึเกะพวกตัวอิทาจิอะไรพวกนี้เลย แล้วก็ข้อดีของมันมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ถามว่า damage มันอยู่ในระดับดีครับ สุดท้ายคือทำ damage มันไม่ได้สูงไปกว่าไอ้พวกเนี้ย มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แถมอัตราการวางตัวของมันเนี่ย สองพันน่ะ แพงมาก แล้วก็เอาไปเล่นต้นเกมได้ไหม ก็ไม่ได้ คือเล่นต้นเกมก็ไม่ได้ แพงเกิน เล่นท้ายเกมได้ไหม ก็เล่นได้ แต่ไม่ได้ดีเท่าตัวข้างบน สุดท้ายมันเป็นตัวไปไม่สุดอะครับ สุดท้ายมันมีดีแค่ติดไฟ แล้วปัจจุบันคือมีตัวติดไฟอย่างเรนโกคุมาแล้วด้วยอะ ผมก็มองว่ายังไงมันก็อ่อนกว่าตัวที่มันอยู่สูงกว่าทั้งนั้นแหละครับ เออ นะ ส่วนตัวละครตัวต่อไปนะครับอลูคาร์ดอลูคาร์ดนี่คือผมยังไม่ได้ลองใช้นะ แต่ผมไปอ่านแล้วก็มีน้องๆมาบอกนะครับอลูคาร์ดนี่ตัดเลือด โอ้ ถ้าตัดเลือดนี่คือจบเลยครับ เป็น mythic ตัวเดียวที่สามารถตัดเลือดได้ สองคือ อ่า damage แม่งแรง คือแรงแน่ๆ เป็น full เอ โอ อี แรงแน่ๆ เอาจริงๆ ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะ อ่า ผมให้อยู่ต่ำกว่าอีกิสนะ แต่สูงกว่า mythic ทุกตัวอยู่แล้วครับ เนื่องจากตัวละครมันเก่งมาก แต่ว่าถามว่าทำไมอยู่ต่ำกว่าอิกิสใช่ไหม คืออิกิสมันสามารถหาได้ครับ แต่อันนี้คือต้องพึ่งดวงล้วนๆ ผมรู้สึกว่าเรื่องของการหาตัวละครมาใช้เนี่ยสำคัญอยู่เหมือนกัน สำคัญต่อการให้คะแนนเหมือนกัน ถึงแม้ตัวมันจะเก่งเวอร์ก็ตามแต่เนี่ย อัพแพงนะ แต่ว่าถามว่าอรรถประโยชน์มันสูง สูงจริงๆ ถ้าได้มาแล้วนี่คือสบายเลย แต่ถ้าไม่ได้นะครับ ก็ คือหลายๆคนก็ใช้อลูคาร์ดอะหลายๆคนถ้าแบบมาได้มาแล้วก็คงจะไม่ใช้ตัวอื่นอะเพราะว่าตัวมันเก่งจริงๆครับ แล้วยิ่งเอาไปเล่นพวกด่าน raid อะไรพวกเนี้ย โอ้โห อัพชิวๆอ่ะ โอ้โห แม่งตีแบบ แล้วไปลง paragon นะ ผมบอกเลยสบาย เพราะว่าอะไร เล่นอัพสาย regen regen อะไรเงี้ย paragon ไปได้ไกล ได้เพชรฟาร์มมาเพียบๆเพียบๆเลย แล้วในอนาคตเนี่ย น่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่า regen อีกเยอะ ถ้าอีก ถ้าลูคาร์เนี่ย ผมว่านั่นน่าจะ meta ยาวๆเลยแหละ เป็นตัว เป็นตัว meta ยาวๆเลยนะ ถ้า ถ้าในอนาคตมันชนะไปแล้ว แต่ณปัจจุบันเนี่ยมัน patch ศูนย์จุดห้า เนาะ ผมมองว่าอิกิสยังหางานมาใช้ได้ง่ายกว่า แต่ใครว่าอลูคาร์เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรโงคุเนี่ยผมขอยังไม่ให้อะไรละกัน แต่ผมว่ายังไงมันก็น่าจะเยอะกว่าโอบิโตะนะ เออ เพราะมันเป็นตัวละครที่หาได้ถึงแม้จะ drop ยาก แต่น่าจะเป็นตัวที่เก่งนะครับ ผมรู้แค่นี้ละกัน เรโงคุนี่ผมอ่าไม่ค่อยมีความรู้แล้วเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวถ้าได้มาแล้วเนี่ยอาจจะรีวงรีวิว หรือว่าจากประสบการณ์ใช้งานจริงของเรโงคุนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป tier list ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อยากให้ผมมาจัด หรือว่ามานั่งคิดวิเคราะห์บลาบลาบลามาบ่นแบบนี้อีก หรือใครไม่ชอบก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมวันนี้ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย